เฮ้ย ให้อุ้ย
ฟรีแคนฟรี
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไปขอแต่ผมครับมาได้ครับ
พี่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  พี่ พี่
ครับผม
ลองเพจผมดูก่อนผม
พี่ซิวเนี่ย
ฮะ
ขอของหน่อยดิพี่
แลกอะไรอ่ะ
พี่คนที่ให้ชุดผมเมื่อกี้อยู่ไหนครับพี่ผมขอดูชื่อหน่อยครับ ผมขอดูชื่อหน่อยครับพี่
พี่รับพี่
นี่ว่ะ นี่ป่ะ
อยากกินของพี่บ้างเปล่า
ชื่อดูชื่อหน่อยชื่อหน่อย
พี่ของผมมา
เอานี่ว่ะ
จะมีของ
แมนอยู่ว่ะ
เนี่ยลองเทดิลองเทดิ
คนไหนนี่ให้ชุดผมตะกี้ครับพี่ผมขอดูชื่อหน่อยผมอัดคลิปอยู่ครับ
หรอ ลองเท
ไม่มีคนอยากแลกของเราเลย
โอ้โห เมย่าครับผม ขอบคุณมากครับพี่ดูรอดูคลิปในเฟซนะครับพี่ครับ ขอบคุณมากครับ
เออลองเทดิ
รับ
พี่ครับเกาะเกาะก็ให้แล้วมีดก็ให้แล้ว
โอ้
ขอปืนหน่อยนะครับพี่
เราอยากได้นายอ่ะ ผมขอเกาะได้ไหม นายอยากได้เซตนายอ่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับให้ตู้เดียวมาครับผม ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เอ็มวายได้ของเราเปล่า
ผมไหมครับอยากได้หัวครับอ่ะ
รอดูคลิปในเฟซเอ้ยรอดูคลิปในเฟซนะครับพี่
ถ้ามีอะไรก็อย่ามาอย่าลืม
คุณผู้ชมครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้ขอบคุณมากครับพี่ พี่ดังนะครับผมผมผมเอาผมเอาลงเฟซบุ๊กแป๊บนึงครับพี่
พี่รู้
ไม่รู้ไม่ ยังไม่หมดครับไป
เรามีหัวไหมครับอันนั้นแรกไหม
ไม่
เฮ้ยอยากได้หัวไหมครับเนี่ยเราสไนดีวิวมาแลกเลยอ่ะ
จริง
พี่ของเดวิลมีแล้วอ่ะนาย พี่หัวของนายครับ
เนี่ยเรามีสไนดีวิวเนี่ยเราอยากได้หัวไหมครับมากๆเลย
ใครใครมี เอ อาร์ ขอ เอ อาร์ หน่อยครับใครมี เอ อาร์ บ้างครับ ขอ เอ อาร์ กระบอกนึงครับใครบ้างมีบ้างครับ
ไม่ให้ครับ
อยู่ครับ
ของของของรับโดเนทมาครับไม่ให้ง่ายๆครับ
อะไรเนี่ย
แล้วครับพี่ครับ
ขอ เอ อาร์ หน่อยครับ บี บี สี่ครับ
โอ้โห
ที่ บี บี สี่ มี เอ อาร์ นะครับ
ไม่มีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บางคนดัง
ขอบคุณมากครับรอรอรอดูในเฟซนะครับเดี๋ยวผมขอขอดูชื่อแป๊บนึงครับผมขอดูชื่อแป๊บนึง โอ้โหเยอะครับคุณผู้ชมครับ
ผมแลกของนะแลกของ
ไม่รู้จริง
แลกของแลกอะไร
เฮ้ย
ใครมี เอ อาร์ บ้างครับขอ เอ อาร์ หน่อยครับ
ผมผมผมไหม
ขอ เอ อาร์ หน่อยครับ
ยาวหกยาวเก้า
ชุดชุดทางครับชุดทางชุดทางครับ
มาอีกแล้วครับผม
ยาวเก้าชุดนะครับ
อะไร
นี่ไหน
แรก
ชุดทางครับชุดทางครับ
เฮ้ยปืนมา
ขอ เอ อาร์ กระบอกครับ
เอาปืน
เฮ้ยขอดูปืนใหม่เลยดิ ขอดูปืนใหม่เลยครับ
คนไหน
เนี่ยครับเนี่ยครับ
พี่คนนี้อยู่
นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ